เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านทุกทุกคนกันด้วยนะครับผม ท่านอยู่กับผมในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของ mcfixin.net นะวันนี้ก็อยู่กับผม Joker Slayer นะฮะ ก็ช่วงนี้มีเรียน ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปกันเท่าไหร่ กลับมาสู่วงการแบบอาจจะยังไม่เต็มที่แต่ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับผมพวกเรา อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนล่ะนะครับผมเสียงก็ตอนนี้เสียงรบกวนเสียงตัวผมเองหรือว่าอะไรต่างๆนานามากมายก็ เปลี่ยนนะ ผมชอบอยู่คนเดียวนะผมไม่ชอบแบบอยู่หลายๆคนเปลือง ทรัพยากรไอเทมนะครับผม คนไทยผมชอบฟาร์มนะฮะ หรือใครบางคนนะผม <laughs> เหมือนเจ้าของแนว หลุดตัว ไม่หลุดเดี๋ยวดีดีไม่ใช้นานแล้วไม่หลุดมันดี เอ้าข้างล่างเป็นเหล็กอะ อิฐเนี่ยวะ ถ้าให้ดูผมเล่นบ่อยๆผมจะค่อยจะเห็นนะว่าผมไม่ค่อยซีเรียสกับ ผมจะซีเรียสกับพวกอิฐซะมากกว่าเดี๋ยวว่าอิฐนี่ปะ นี่จะได้ NPC ครับผม วันนี้ก็มีปัญหา NPC ผมว่าอยู่ตรงนี้นะครับ Fuck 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 นะผมนี่อังกฤษเลย แต่ก็มีอังกฤษบล็อกพอยาชีพได้ผม โอ้โหมึนไม่เป็นไรขอบคุณในแพ็กจากมิสเตอร์ฟิโลคิงเนอร์นะผม ก็ไม่มี pickaxe อ่ะวะ
เปล่านี่ลืมมันเนาะ
ขออภัยนะผมเสียงรบกวนก็ลืมเป่า โทษนะก็วันนี้ก็มานั่งเล่นกัน เดี๋ยวไปก็ตายนะชิบหายเลยทีเดียว มีหลายสีนี่หว่าไอ้ห่า ต่อบล็อกสีข้างๆง่ายกว่า อย่าไปบึ้มอย่างเงี้ยผม นะบางทีผมก็โง่อย่าคิดว่าผมฉลาดเลย อันนี้เอานี้ไปอุดเนาะก็ไม่เป็นไร ตอนแรกก็ไม่อยู่ดีแล้วเอ้ย นะฮะ จีกแล้ว ต้องตายครั้งหนึ่งหรือเปล่า NPC ถึงกลับมาเช็คก่อนมา โอเค you not come here Really open it ดูก่อเทพ ไม่เชื่อนะหัวอาหารเพิ่งมาเมื่อกี้ไม่มา ฟิน แต่คนก็บอกว่าทำไมมึงไม่เอานี้เปิดไปล่ะเดี๋ยวหมดเซนนี่ครับผม ก็กลายเป็นแต่ได้มันก็มี ผมก็พอบวกได้นะมานะผมก็บวกได้ บริกครับผม โหสองอันนะผม อะไรไปบอกก็น่าจะรู้นะว่าบิกนี่มัน มีประโยชน์ next โอ้โหมี เวลาด้วยโว้ยปกติไม่เห็นมีนะฮะ หรือว่าปกติไม่ได้ใช้ว่ะ เปิดไปอีกด้านหนึ่ง ต่อถึงได้อะไรอะไรอะไรดีขึ้นนะ ทำไมเราจะโดนไฟตายนะ เฮียเพิ่งมาล้าง โอ้โหอยากเปิดตรงนี้มากเลยแต่กลัวเสียของครับผม กลับตรงนี้เปิด โอ้ชุบ ถึงแล้วผม ของให้เกาะที่กูไปมี NPC อ๋อนึกว่าเกาะตรงนั้นมีคน อยู่แล้วกำลังมาทางผมเนาะ ลงสีนี้ไปก่อนเลย เหลือน้อยโนวันนะผม จะสีกูนี่สิ อ๋ออยู่ไหนวะเตียง ตรงนี้เหรอ ลุ้นเขาไม่ต่อสักทีวะ อ๋อเตียงวะหรือว่าเขาทำแบบไม่ให้มีอะไรเงี้ย ป้องกัน โอ้โหมีครับผม ถือว่าโชคดีเป็นแบบโคตรล้นพ้นนะฮะ กลับแล้วผมจะต้องกลับสีแล้วก่อน ทุกอย่างก็เดี๋ยวค่อยกลับมาฟาร์มตรงสีนี้แหละแต่ ผมจะกลับไปดีเดฟตรงบ้านผมก่อน มันฆ่าตรงไหนวะเนี่ย ก็ไม่อันนี้คือไม่ได้ฟาร์มนะผมคือเปิด lucky block หาของหาบล็อกหาพวกบล็อกเนี้ย คือมันได้มาปกติผมจะไม่ค่อยไฟไงแต่ว่ามันได้มาก็ต้องไฟพูดถึงอะ ผมมองว่ามันคือการเปลืองทรัพยากร แล้วผมก็ที่พูดแบบนี้คือกูไม่อยากคลิปเงียบนะ ก็ขออภัยถ้ามีเสียงเข้ามานะขออภัยด้วยนะผม ตัดต่ออย่าง fuck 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 สามวันช็อต มี เช็คกันครับเตียงอยู่ไหนวะ โอ้ยนี่ผม มันสเตียวได้ไม่รู้ทำไม รู้ว่าผมว่ามีคนยิงผมอยู่ โหเกาะถึกจังวะ ถ้าผมสเต็ปก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไอ้ตาหรอก นะผม ปล่อยไปผมแล้วก็คิวไป พยายามบึ้มก่อนนะผมตอนนี้คือเราต้องพยายามบึ้ม กินก็ช้านะผมแต่ฝีมือก็ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ คิดอะไรอยู่วะผมอย่างนี้ อุ๊ยไม่ทัน GG นะครับผม Nice boy เลยนะครับผมข้ามได้ถือว่าโอเคแล้ว เขาอยากไปนะอยู่ที่อื่นเนี่ย เสี่ยวจะมาบ้านผมวะ เมื่อกี้ผมว่าผมคือ คน1 ต่อ 3ยังไม่แตกด้วย ชิบหายแล้วสิครับท่านผู้ชม เพื่อนบางคนอาจบอกว่าผมโง่ไงมึงไม่ไปอยู่คนอื่นนู่นนี่นั่นนะ ผมว่าอยู่คนอื่นก็ยังนะผมโดนแย่งของนะผม เป็นผลเดียวเลยที่ผมไม่ยอมไปไม่ชอบไปอยู่คนอื่นเท่าไหร่ ดาบไม่มีแล้ววะเออครับ บ้านแตกก็ปล่อยแล้วผมตอนนี้แล้วก็ What the โอ้โหดาบ โอ้โห พอแล้วผมไปเอาของ ตายปะวะ ไม่น่าตายไม่น่าตายนี่ได้สอง น้องไหนเล่นนี่ก็อย่าไปเล่นนะผมอย่างนี้เลือดเหลือน้อยแบบนี้ไม่ดีนะ ว่าคนไทยผมรู้นิสัยเขาแบบชอบเข้ามาฟันแบบที่เผลออะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าก็ไม่ควรจะไปใช้เท่าไหร่หรอก คือผมอยู่แบบ คุณลืม ครับผม ไปดูคนที่แบบว่า เชียร์ใครคันนี้จะมาพร้อมกันหรือเปล่า ก็พยายามแลกทุกอย่างให้แบบว่า ฟูลฟอร์จูนหนึ่งเลยเหรอ เรื่องไงว่าผมต้องไปปักหลักตรงกลางมัน ต้องกดของมันทุกคนตอนนี้ ถ้าผมบุกเข้าไปอย่างนี้ผมว่าผมมีหวังตายฟรีอะ คือหนึ่งเลยตายฟรีคือสองนี่เสียของผมเสี่ยง โยนพวกนี้ไว้ก่อน อาจจะได้ใช้หรือเปล่า เตรียมไว้ไปหน่อย ผมจับเมาส์กระชับเมาส์ให้พร้อม คิดว่ามึงถึกจากไหนวะเนี่ย ทำไมผมว่าแค่สองคนเองวะ อีกคนนึง มันก็กินเหมือนกัน โหถึก ตอนผมเจ็บเหมือนกัน นะครับผม คนแถวบ้านเขาคุยกัน โอ้ยไม่ว่างโว้ย มันอยู่ เขามีธนูไฟครับผม หนูล็อกกี้เนาะ คิดดีๆนะจ๊ะจะมานะ ผมไปผมว่าผมตายแน่นอนเลย แต่ไม่ลองก็ไม่รู้จริงไหมล่ะท่านผู้ชม
Thanks for coming today.
โอ้ someone break me
Thank you for coming today.
พร้อมบวกมากกว่า โอ้ นี่แบบรีเลือดครับผมรีเลือดรีเลือด ออกไปแล้วสอง เหลืออีกสอง ถือว่าสเต็ปดีนะของนั้นอ่ะคือ ตัวเองบ้านอาจจะแตกคือวิ่งเลยอะถือว่า ใช้ได้ครับผมในระดับหนึ่งของคนไทย ก็คงไม่ผู้ใหญ่หรอกมั้งเด็กอะน่าจะเด็กๆอะ เขาบอกว่ากูไม่ว่างเดี๋ยวไปแล้ว โอ้ อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่แป๊บนึง ผมก็ไม่คิดหรอกว่าจะชนะนะฮะก็ ท่านทีมมาคงบอกเขาสูงใช้ได้ ค่าบึ้มเตียงกูได้แล้วไงอะ บึ้มเตียงกูได้แล้วมึงแบบ ไม่เห็นหรอกมั้งตรงนั้นนะ เห็นหรอกมั้งตรงนั้น
พี่มาเป็นหน้าต่าง
ครับผมขออภัยผมมีเสียง คนแถวบ้านมาอีกแล้ว ผมก็ คนไหนวะ ตอนซ่า0.3แอบฟาร์มอยู่สักที่แน่นอนเลยวะ แต่ตรงไหนล่ะสินั่นแหละปัญหา ตอนเขาสอยฮนูด้วงนี่คือฮาเลยนะ หาใช้ได้เลยครับ จีจีครับผม คลิปนี้15 นาทีนะเขาก็คอนเรียบร้อยแล้วแต่ก็โชคดีมีชัยทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ